วันนี้จะพาทุกคนมาชมกับรถ PPV จากแบรนด์ Toyota ค่ะ กับรุ่นยอดนิยมเลย แต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะเข้ามาพร้อมกับชุดแต่งจัดเต็มค่ะ กับ Toyota Fortuner นะคะ ตัวนี้เป็น 2.8 TRD Black Top ค่ะ รถปี 2019 สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสีขาวแล้วก็ Black Top หลังคาดำนะคะ ดูโดดเด่นมากๆกับชุดแต่ง TRD ของเขาค่ะชมด้านหน้านะคะ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำเงานะคะไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight LED แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะสำหรับตัวล้อที่ได้เป็นล้อแม็กสี Two Tone TRD นะคะ ตัวนี้ขนาด 20 นิ้วยางก็คือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้อีกสักระยะหนึ่งค่ะกระจกมองข้างเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่จับประตูตัวนี้เป็นตัว smart keyless สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูบานคู่หน้าได้เลยค่ะ แล้วเขาก็มีการตกแต่งเป็นคิ้วนะคะลวดลาย TRD Sportivo มาด้วย นอกจากนี้โฉมนี้เขาก็มีการปรับในเรื่องของบันไดด้านข้างนะคะ เป็นสี Two Tone เรียบร้อยแล้วค่ะ และแน่นอนนะคะกับ Toyota Fortuner รถอเนกประสงค์รถครอบครัวรถ7ที่นั่งเขาก็จะได้ความกว้างขวางภายในตัวรถ แต่ก่อนที่จะไปชมด้านในค่ะ ขยับมาดูกับด้านท้ายนะคะด้านท้ายตัวสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกรุ่น3กระจกเป็นระบบไฟฟ้ามีที่ปัดน้ำฝนนะไฟท้ายเป็นรูปแบบ LED ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้กับกล้องมองหลังด้วยนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ TRD ด้านหลังด้วยนะคะ ตามแบบฉบับของ Fortuner เลย ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะสะดวกสบายในเรื่องของการเปิดปิดนะคะ เฮ้ยด้านในสวยนะ ด้านในก็คือบ่งบอกได้ว่าคนใช้งานก่อนหน้านี้คือรักรถนะคะ ดูแลรักษารถดีเลยนี่มีการติดพรมมาเรียบร้อย สวยอะสีแดงด้วย ตัดกับตัวรถข้างนอกสีแบบสีดำขาวได้แบบลงตัวมากๆนะคะ ด้านในนะคะ3แถว3ตอน7ที่นั่งแถวหลังสุดอย่างที่เห็นเลยนะคะสามารถพับเบาะแยกได้อัตราส่วน 50-50 นะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ แต่ถ้ายังไม่จุใจแถวที่2เขาก็พับได้นะ พับยกได้แบบนี้เลยอ่ะอวดไปหนึ่ง นี่จ้านะคะ คุณก็วางพาดยาวมาได้แบบนี้เลยนะคะ ถือได้ว่าพื้นที่กว้างขวางแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันภายในตัวรถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบค่ะ แล้วก็นี่อุ้ยนี่จริงๆรู้ไหมนี่คำว่าเวลาเราส่อง ฟึบฟึบฟึบแล้วก็คือกล้องก็พยายามตามฉันนะอย่าพยายามเลยปล่อยก่อน นะคะโอเคนี่คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะด้านในเป็นโทนสีดำสวยสวยมากนะคะ ชอบในเรื่องของการตกแต่งเป็นแนวสปอร์ตนะคะแต่ว่าได้ความหรูหราด้วย ตัวนี้เบาะที่ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดกับสีแดงนะคะ แดงเข้มๆแดงเลือดหมูเลือดนกเขาเรียกเลือดอะไรไม่รู้อะ <laughs> มันจะเป็นแดงออกน้ำตาลน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้มีตัว cruise control และมีตัว paddle shift นะคะ ตัว push start ของเขาก็จะเป็นสีแดงแล้วมีคำว่า TRD แล้วก็ตัวเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบสีขาวตัดกับสีฟ้านะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ TRD อยู่ตรงหน้าปัดด้วยนะคะ ตัวเรือนไมล์อันนี้คือไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะ บอกเลย ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอทัชสกรีนนะคะขยับลงมาตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบไฟต่างๆ ตรงกลางจะตกแต่งเป็นลายแบบ Kevlar แบบนี้เลยนะคะ ดูเท่ๆ ดูสปอร์ต ก็จะเป็นที่วางแก้วได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะคะ มีในเรื่องของการทรงตัวแล้วก็ Auto Start Stop ค่ะ ได้แอร์แบ็กรอบคันนะคะ และนี่ก็คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูแบบโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังนะคะ หรือว่าโซนห้องผู้โดยสารที่นั่งแถวที่ 2 ค่ะ ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีเป็นที่แขวนของรับน้ำหนักได้ 4 กิโลกรัมมีช่องเสียบไฟต่างๆ ให้ด้านบนมีแอร์แยกซ้ายขวาแถวที่ 2 แถวที่ 3 นะคะ แล้วก็ปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ด้วยนะคะ มีไฟเป็นรูปแบบ LED ทั้งโซนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะเบาะสวยงามค่ะ ตัวนี้ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาด มีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วยนะคะ ตรงกลางก็ดึงออกมาเป็นที่วางแขนและเป็นที่วางแก้วนะคะ สวยงามทุกคนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงตัวนี้จะได้ลำโพงของ JBL ทั้งหมด 9 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซี ให้ขุมพลังอยู่ที่ 177 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรค่ะสำหรับใครสนใจคันนี้รถปี 2019 ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 1,160,000 บาท จ่ายไฟแนนซ์ได้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมีแคมเปญมีดอกเบี้ยพิเศษ เลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ แล้วก็มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจติดต่อได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ นอกจากนี้ก็มีทั้ง LINE TikTok Instagram เว็บไซต์ หรือเข้ามาชมตัวรถจริงได้ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรานะคะ ลองมาชมตัวรถจริง มาลองขับดูก่อนได้นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่ารถFortuner ของเราก็จะมีทั้งตัว 2.4 2.8 นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Black Top ชุดแต่ง TRD แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบขับ 4 ก็มีก็สามารถเลือกตามการใช้งานของคุณได้เลยค่ะนะคะไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ